เสียงดนตรีนะครับ เสียงดนตรีโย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  เพราะว่าตอนนี้อยู่ที่รัตนบุรีโฮมสเตย์ครับ เป็นโฮมสเตย์นะครับ อยู่ที่จันทร์ บรรยากาศดีจังเลยนะครับ ดูเขาจะพานั่งแพไปกินลมชมวิวนะครับ ออกคลองทะเลนะครับ แล้วก็ไปดูเหยี่ยวด้วยนะครับ ดูเหยี่ยว แต่ดูบรรยากาศสุดๆเลยชอบนะครับ บรรยากาศแบบธรรมชาตินะครับ โอ้โห สวย ยอมรับ เชี่ยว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  น่าจะเป็นแพอีกลำหนึ่งของโฮมสเตย์ไหนไม่รู้ครับ เปิดเพลงดัง โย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 นะครับ เอามาดูนะครับ ดูบรรยากาศครับ สวยงามนะ กลางคืนถ้าเปิดไฟน่าจะสวยเลยล่ะนะครับ อันนี้มันสไตล์คล้ายๆกับหลังคาหรือว่ากงหรือเก๋งจีนมะหรือไม่หลังคาวัดนะครับ วันนี้เราจะพักอยู่ที่นี่นะครับ ประมาณบ่าย 3:45 เดี๋ยวเราจะนั่งล่องแพไปดูเหยี่ยวนะครับ บรรยากาศน่าจะสุดๆ สวยงาม โอเคครับ